เกิดเหตุพายุฤดูร้อนลมพายุแรงและก่อให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมถนนตั้งแต่แยกสัญญาณไฟก่อนเข้าตัวเมืองจนถึงสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกเป็นระยะทาง สามร้อย เมตรทำให้รถจักรยานยนต์รถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาเป็นไปด้วยความยากลำบากบางรายรถจักรยานยนต์ดับเจ้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูได้ออกมาอำนวยความสะดวกช่วยโบกรถไม่ให้เข้าไปในจุดที่มีความลึกที่อาจจะทำให้เครื่องยนต์นั้นดับได้และมีรถตรวจของทางเทศบาลเมืองนครนายกช่วยประกาศเตือนประชาชนให้ขับรถช้าๆเนื่องจากน้ำจะเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนและร้านค้าได้รับความเสียหายขณะนี้ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องคาดว่าหากฝนหยุดตกก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเช่นเดิม